บุคคลต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ได้รับการคัดเลือกในวันนี้ สืบเนื่องมาจากการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร มีแนวทางการดำเนินกิจกรรม ด้านการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จึงได้ดำเนินการคัดเลือกบุคลากรในสังกัด โดยพิจารณาจากพฤติกรรมที่เป็นไปตามมาตรฐานจริยธรรม เจ็ด ข้อ ได้แก่ข้อที่หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้อที่สอง ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดีและรับผิดชอบต่อหน้าที่ ข้อที่สาม กล้าตัดสินใจและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ข้อที่สี่คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว และมีจิตสาธารณะ ข้อห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ข้อหก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ และข้อเจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการ ตลอดจนเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอุตสาหะ เสียสละ ทุ่มเท จนเกิดผลดีต่อทางราชการและมีผลงานเป็นที่ประจักษ์อีกทั้ง เพื่อเป็นการส่งเสริมด้านขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรม ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้ดำเนินการคัดเลือกบุคคลต้นแบบ ด้านคุณธรรมจริยธรรมขึ้น โดยมีผู้ได้รับการคัดเลือกดังนี้นายสันติปั้นติ๊บ ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายกิจการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเลขานุการ องค์การบริหารส่วนจังหวัด นายวิชิตรามสูตร ตำแหน่งนักวิชาการการศึกษาปฏิบัติการ สังกัดกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นางสาวจันทนาป่านทูป ตำแหน่งผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ สังกัดกองการเจ้าหน้าที่นายบัณฑิตหนองเอียน ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายออกแบบ สังกัดกองพัฒนาชนบท นายอนุสรณ์เรือนนุช ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการ สังกัดกองคลัง นายพัชระอินโต ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ สังกัดกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ นางสาวอัชรากฐินเทศ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สังกัดโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนางสาวจำนงภูลอนันต์ ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน สังกัดกองพัสดุและทรัพย์สิน นายเทิดพงษ์ทับทิม ตำแหน่งนายช่างเครื่องกลชำนาญการ สังกัดกองช่าง และนางสาวสิริพรทิมวงศ์ ตำแหน่งคนงานทั่วไป สังกัดสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญบุคคลต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรม จำนวน สิบ ท่านนะครับ ขึ้น บนเวทีนะครับเพื่อรับ โล่และเกียรติบัตรจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรครับท่านที่หนึ่ง
บังดิ
นายสันติปั้นติ๊บ หัวหน้าฝ่ายกิจการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรสังกัดสำนักงานเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร
ไปอยู่ข้างหน้าเลย
ท่านที่สองค่ะ นายวิชิตรามสูตร ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาปฏิบัติการ สังกัดกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
รางวัลชมเชยจำนวนแปดรางวัลนะครับ ได้รับใบประกาศเกียรติคุณ นางสาวจันทนาปานทูตนะครับตำแหน่งผู้บริการกองการเจ้าหน้าที่สังกัดกองการเจ้าหน้าที่
ท่านที่สองนะคะ ท่านบัณฑิตน้องเอียน ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายออกแบบสังกัดกองพัฒนาชนบท
ท่านต่อไปนะครับ นายอนุสรณ์เรือนนุชนะครับ
ป้านวยไปฉีดวัคซีน
ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการสังกัดกองคลังครับ
ค่ะ และท่านที่สี่นะคะ นายพัชระอินโต ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผน สังกัดกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ
ฮัลโหลครับ
ครับ ลำดับต่อไปนะครับคุณครูอัชรากฐินเทศนะครับ
พูดอยู่ครับ
ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรครับ
อ่าเมื่อเช้ามีคนโทรมาแล้วครับพอดีผมอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกไปครับ
ท่านที่หกค่ะ
ครับ
นางสาวจำนงภูลอนันต์
ครับ
ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน สังกัดกองพัสดุและทรัพย์สิน
ครับลำดับต่อไปนะครับ
เจ๊บัง
นายเทิดพงษ์พัฒถิ่นนะครับตำแหน่งนายช่างเครื่องกลชำนาญงานสังกัดกองช่างครับ
ไม่ได้
ค่ะ และท่านที่แปดนะคะ นางสาวสิริพรทิมวงศ์ ตำแหน่งคนงานทั่วไป สังกัดสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ
ใช่อัดด้วย
สำหรับวันนี้นะคะ จะมีสองท่านที่ติดภารกิจฉีดวัคซีนนะคะ ขอเชิญตัวแทนนะคะขึ้นรับ
ครับ
ใบประกาศเกียรติคุณนะคะ
ครับ เรียนเชิญครับตัวแทนนะครับของ
ค่ะท่าน
ทั้งสองท่านนะครับเนื่องด้วยทั้งสองท่านติดภารกิจการรับวัคซีนนะครับ
อ่า ค่ะ สำหรับตัวแทนนางสาวสิริพรทิมวงศ์นะคะ ขอเรียนเชิญหัวหน้าสำนักปลัดนะคะ ขึ้นรับแทนด้วยนะคะ ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านณรงค์แก้วแดงนะคะ หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ครับผม
ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ขึ้นมอบโล่และใบเกียรติบัตรนะคะ ให้แก่ ท่านผู้ที่ได้รับคัดเลือกนะคะ จำนวน สิบ ท่านนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ สำหรับ บุคคลต้นแบบนะครับด้านคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นจำนวนสองท่านนะครับจะได้รับโล่รางวัลนะครับจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ตรงกลางครับผม ท่านที่หนึ่งก็คือนายสันติปั้นติ๊บนะครับหัวหน้าฝ่ายกิจการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ค่ะ และท่านที่สองนะคะที่ได้รับ โล่รางวัลนะคะ บุคคลต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ท่านวิชิตรามสูตร ตำแหน่งนักวิชาการการศึกษาปฏิบัติการ สังกัดกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
ครับสำหรับรางวัลชมเชยจำนวนแปดรางวัลนะครับจะได้รับใบประกาศเกียรติคุณนะครับก็ได้แก่ นางสาวจันทนาปานทูปนะครับท่านผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่สังกัดกองการเจ้าหน้าที่ครับ
ค่ะ และท่านที่สองนะคะที่ได้รับใบเกียรติคุณนะคะ ท่านบัณฑิตหนองเอียน หัวหน้าฝ่ายออกแบบสังกัดกองพัฒนาชนบท
ท่านที่สามนะครับผม นายอนุสรณ์เรือนนุชนะครับตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการสังกัดกองคลังครับ
ค่ะ และท่านที่สี่นะคะ นายพัชระอินโต ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผน สังกัดกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ
ครับลำดับต่อไปนะครับคุณครูอัชรากฐินเทศนะครับตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษสังกัดโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ค่ะ และท่านต่อไปนะคะ นางสาวจำนงภูลอนันต์ ตำแหน่งเจ้าพนักงาน ธุรการชำนาญงาน สังกัดกองพัสดุและทรัพย์สิน
นะครับลำดับต่อไปนะครับนายเทิดพงษ์ทับทิมนะครับตำแหน่งนายช่างเครื่องกลชำนาญงานสังกัดกองช่างครับ
ค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะ นางสาวสิริพรทิมวงศ์นะคะ ตำแหน่งคนงานทั่วไปนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะท่านณรงค์ แก้วแดงนะคะ รับมอบแทนนะคะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยว และในลำดับต่อไปเป็นการถ่ายภาพร่วมนะคะ กับผู้ที่ได้รับรางวัลบุคคลต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ